กลับเข้าสู่ช่วงเจาะประเด็นค่ะ ในวันนี้นะคะจะมีการประชุมของกนง.ซึ่งก็มีหลายฝ่ายจากแวดวงในตลาดเงินแล้วก็ตลาดทุนก็มองว่ากนง.นั้นจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 1.5% ต่อปี ในขณะที่การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดก็จะมีขึ้นในวันที่ 16-17 กันยายนนี้นะคะ ก็มองว่าเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นมีการขยายตัว แล้วก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่ทางเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกในรอบ 9 ปี เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเป็นอัตราดอกเบี้ยทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศที่มันสวนทางกันอย่างนี้นั้นจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อภาพรวมของตลาดเงินและตลาดทุนไทย รวมไปถึงเศรษฐกิจของประเทศอื่นๆรอบโลกกันด้วยนะคะ ซึ่งเราจะไปพูดคุยกับดร.สมภพ มานะรังสรรค์อธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะทางอาจารย์สมภพนะคะมีการมองว่าที่ประชุมกนง.วันนี้จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 1.5% ต่อปีหรือเปล่าคะอาจารย์
คงจะมีโอกาสคงค่อนข้างสูงนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าโอกาสที่จะหาเหตุผลที่จะปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงเนี่ยปรับ RP ลงเนี่ย คงจะหาไม่เจอในขณะนี้ด้วย เหตุผลสองประการนะฮะ ประการแรกก็คือถ้าต้องการให้บาทอ่อนในช่วงที่ผ่านมาบาทก็อ่อนจนหลายคนคาดไม่ถึงว่าจะอ่อนได้มากและรวดเร็วแบบ ในช่วงที่ผ่านมา ผลก็เกิดจากการที่กนง.เองเนี่ยได้ปรับ RP ลงถึง2ครั้งซ้อน นะครับครั้งแรกก็เป็นที่เข้าใจได้ครั้งที่2นี่เซอร์ไพรส์ตลาดพอสมควร นะครับก็ทำให้คนเริ่มคาดหวังว่าคาดคิดว่าเศรษฐกิจไทยคงต้องมีปัญหา
ค่ะ
ไม่ใช่น้อยนะฮะจึงได้มีการปรับดอกเบี้ยลงมาถึง2ครั้งซ้อนนะฮะและนั่นเองก็เป็นทำให้เกิดกระบวนการไล่แขก ต่างชาติที่เคยเข้ามาลงทุนประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดเงินตลาดทุนของเรา นะครับถ้าเราไป สังเกตดูตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเนี่ย นะครับกระบวนการ ขายสุทธิของนักลงทุนต่างชาติในตลาดหุ้นไทยเนี่ย ก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องน้อยครั้งนะครับที่จะมีการซื้อสุทธิ นะฉะนั้นก็เทขายอย่างต่อเนื่องเลยนะครับมันก็เลยยิ่งทำให้บาทเนี่ยมีโอกาสได้อ่อนค่า นะครับเพราะต่างชาติพอเทขายหุ้นในตลาดหุ้นได้เงินบาทมาแล้วเนี่ยก็รีบขายเงินบาทเพื่อไปซื้อดอลลาร์แล้วเอากลับบ้าน นะครับ หรือว่าเอาไปลงทุนในที่อื่นนะครับฉะนั้นก็จะเห็นเลยว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบาทของเราเนี่ยอ่อนค่าลงมากฉะนั้นการที่จะปรับดอกเบี้ยเพื่อหวังให้บาทอ่อนค่าลงอีก ผมคิดว่านั่นคงไม่ใช่เหตุผลเลย สิ่งที่น่ากลัวกว่าขณะนี้ก็คือว่าเมื่อเงินบาทมันเกิดอ่อนค่าแล้วมันเกิดอ่อนยวบยาบ แล้วก็กูไม่กลับนี่นะฮะอันนั้นแหละครับน่าเป็นห่วงกว่ามาก ดังที่ได้เกิดขึ้นในกรณีของอินโดนีเซียกับมาเลเซียในขณะนี้
ค่ะ
นะครับแล้วมาดูสิครับว่าขณะนี้ในมาเลเซียเนี่ยรัฐบาลต้องตั้งทีมช่วยชีวิตริงกิตนะฮะ นะครับเพราะว่ามันอ่อนค่ากลับไปเมื่อ 18 ปีที่แล้วตอนที่หลังจากที่มาเลเซียติดเชื้อโรคต้มยำกุ้งอย่างเราในปี 2540 เนี่ยนะฮะตอนนี้ต้องเรียกได้เลยว่าทำอย่างไรที่ไม่ให้ริงกิตมันร่วงไปมากกว่านี้อีก อินโดนีเซียก็มีสภาวะไม่แตกต่างจากกันนะฮะตอนนี้ 13,000 กว่าริงกิต รูเปียต่อดอลลาร์นะฮะนะครับแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ย 7-8 พัน 8-9 พันนี่ก็ถือว่าเป็นอัตราปกติของเงินรูเปียต่อดอลลาร์นะตอนนี้มันขึ้นไป 13,000 14,000 อย่างนี้นะครับเราคิดดูสิครับว่าสินค้านำเข้าในอินโดนีเซียแพงมากมายขนาดไหนนะครับแล้วก็ส่งออกก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายเพราะอะไรครับเพราะอินโดนีเซียส่งออกสินค้าโภคภัณฑ์พื้นฐานเป็นหลักใช่ไหมฮะ ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยการปรับดอกเบี้ยลงเพื่อหวังให้เงินบาทอ่อนค่าไปกว่านี้ผมคิดว่าคงไม่ใช่เหตุผลละตอนนี้ทำไงให้บาทอ่อนค่าอย่างมีเสถียรภาพอ่อนค่าบริหารจัดการได้ทำให้บาทน่าเชื่อมั่น นะครับและข้อสำคัญถ้าบาทมันอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องไปอีกเนี่ยนะฮะอย่าว่าแต่เราจะไล่แขกต่างชาติเลยนะครับแม้แต่แขกคนไทยเนี่ยนะฮะก็อาจจะตกกระไดพลอยโจรตามไปด้วยก็คืออาจจะเอาเงินบาทของตัวเองเนี่ยนะครับไปซื้อเงินตราต่างประเทศไปซื้อสินทรัพย์ต่างประเทศซึ่งในช่วงที่ผ่านมาแบงก์ชาติเองก็เอื้ออำนวยความสะดวกให้คนไทยไปลงทุนต่างประเทศได้ไปซื้ออสังหาต่างประเทศได้คล่องตัวขึ้นหรือว่าไปลงทุนต่างประเทศได้คล่องตัวขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะฉะนั้นการปรับลดดอกเบี้ยลงมาเพื่อเหตุผลนี้คงไม่มีเหตุผลนะฮะอีกเหตุผลหนึ่งก็คืออะไรครับ หวังว่าจะปรับดอกเบี้ยลงมาแล้วจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจคำถามมีอยู่ว่ามันช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้หรือไม่ เมื่อเทียบประสิทธิภาพของนโยบายการเงินก็คือการปรับลดดอกเบี้ย RP นะฮะกลับเทียบกับนโยบายการคลังที่รัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้เช่นการอาฉีดเงินลงไปสู่ คนในระดับรากนี่นะฮะนะครับและข้อสำคัญก็คือว่าเมื่อมีการปรับลดดอกเบี้ยลงมาแล้วเนี่ยนะฮะจะมีผลยังไงต่อผลประกอบการของบรรดาสถาบันการเงินซึ่งเขาจะต้องปรับลดดอกเบี้ยลงมาตามนะฮะและข้อสำคัญปรับลดดอกเบี้ยลงมาตามแล้วเนี่ยสถาบันการเงินเช่นธนาคารพาณิชย์ยินดีปล่อยกู้ไหมนะฮะในพื้นขณะนี้ขณะที่ดอกเบี้ยยังไม่ได้ปรับลงมาเนี่ยเขาก็ห่วงเรื่องของ NPL อยู่เพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างต่อเนื่องเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
และข้อสำคัญครับพอปรับลดดอกเบี้ยลงมาเนี่ย ดอกเบี้ยเงินฝากก็ต้องถูกปรับลดด้วยและเมื่อเงินฝากถูกปรับลดลงมาเป็นไงครับ คราวนี้ยิ่งไล่แขกคนไทยไหมครับที่จะเอาเงินที่จะถอนเงินจากธนาคารนะครับเพื่อเอาไปบริหารจัดการเพื่อให้ได้ผลตอบแทนจากการลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในประเทศหรือว่าต่างประเทศนะครับฉะนั้นก็กล่าวได้เลยว่าเหตุผลอย่างน้อย2ข้อที่ผมกล่าวมาเนี่ย นะครับผมคิดว่าคงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากลำบากนะฮะที่กนง.เองจะตัดสินใจลดอัตรา
ค่ะ
RP ลงมาอีกในวันนี้ครับ
ค่ะอาจารย์มีการประเมินไหมคะว่ากนง.จะคงอัตราดอกเบี้ยไปนานแค่ไหนเพื่อที่จะช่วยให้เงินบาทนั้นมีการอ่อนค่าอย่างมีเสถียรภาพอะค่ะ
ผมว่ายาวนานเลยนะฮะแล้วก็การคงดอกเบี้ยก็ไม่ใช่ตัวแปรตัวเดียวที่จะรักษาเสถียรภาพเงินบาทได้นะฮะเพราะตอนนี้เงินบาทมันเริ่มเตลิดเลยไงฮะ นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเราจะเห็น net sell ของต่างชาติเนี่ยนะชัดเจนเลยนะฮะนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาไม่เชื่อมั่นเงินบาทไงฮะ ว่าถ้าเผื่อถือเงินบาทไว้แล้วเงินบาทอ่อนค่าลงมากกว่านี้นะครับขณะที่หุ้นไทยก็ยัง สภาวะขึ้นขึ้นลงลงแบบที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ เขาก็เห็นว่าเอ๊ะแล้วเขาจะเอาเงินไว้ในเมืองไทยทำไมล่ะใช่ไหมครับเขาหวังที่จะเอาเงินลงทุนในเมืองไทยก็คือหนึ่ง
อืม
เขามีโอกาสได้ลงทุนในเมืองไทยเขายังรักษาเงินของเขาในเมืองไทยอยู่นะฮะสองถ้าจะเอาเงินกลับบ้านเนี่ยแปลเปลี่ยนเป็นดอลลาร์เขาก็จะต้องไม่ขาดทุนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเผื่อเงินบาทอ่อนค่าวันนี้เขาก็จะขาดทุนใช่ไหมฮะฉะนั้นก็กล่าวได้เลยว่าผมคิดว่าโอกาสที่ดอกเบี้ยนโยบายจะลากยาวนะฮะอยู่ที่ระดับนี้คงต่อเนื่องกันอีกยาวนานเลยแล้วก็ข้อสำคัญนะครับก็คือว่าถ้าเราปรับลดดอกเบี้ยลงขณะที่เฟดเองเนี่ยมีทีท่าว่าจะปรับอัตรา
อืม
RP อัตราเฟด fund rate ขึ้น อันนี้จะเป็นการสวนทางกันครับ สวนทางกันอันเนี้ยก็อาจจะสร้างความเสียหายได้ต่อกรณีของนโยบายเศรษฐกิจมหภาคของเรานะครับอาจจะทำให้บาทยิ่งอ่อนค่าลงอย่างทั่วภาพเลยนะฮะนะครับซึ่งอันนี้เราต้องวิเคราะห์ให้ดีเลยเพราะตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าทีท่าของนโยบายของเฟดเนี่ยนะครับซึ่งน่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ
นะครับหรือว่าควรจะปรับขึ้นดอกเบี้ย แต่เราต้องแยกแยะนะครับว่าเฟด คำว่าน่าหรือว่าควรเนี่ยกับคำว่าจะปรับขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนกันหรือเปล่านะฮะ ครับเพราะว่าขณะนี้ต้องกล่าวได้เลยว่าโอกาสที่เฟดจะน่าจะปรับขึ้นหรือว่าควรจะปรับขึ้นเนี่ยได้มาถึงเวลาแล้วเมื่อดูจากตัวแปรหลายๆตัวแปรนะครับยอดค้าปลีกที่เป็นบวกติดต่อกัน6เดือนตามที่รายงานออกมาเมื่อคืนนี้นะครับ อัตราการว่างงานที่ลงไปเหลือ 5.1% แต่ผมจำได้ว่าเป็นเมนากี้เองสมัยที่เขายังเป็น ประธานเฟดอยู่นี่นะฮะ นะครับเขาได้ประกาศไว้ว่าถ้าอัตราการว่างงานในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ลงมาต่ำกว่า 6.5% ก็น่าจะถึงเวลาที่เฟดจะต้องปรับขึ้นแล้ว
ค่ะ
นะปรับขึ้นดอกเบี้ยนะฮะตอนนี้มันลงมา 5.1% แล้วนะฮะนะครับ แล้วจะไปอ้างบอกว่าโอ้โหเนี่ยตอนนี้เงินเฟ้อยังไม่ถึง 2% นะฮะ มันเป็นคำอ้างที่ฟังไม่ขึ้นอย่างยิ่งนะครับเงินเฟ้อมันจะถึง 2% ได้ยังไงล่ะครับในเมื่ออัตราราคาน้ำมันราคาสินค้าโภคภัณฑ์ทั่วโลกมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้การที่เงินมันไม่เฟ้อขนาดนี้ไม่ใช่เพราะว่ามันไม่เฟ้อเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่แข็งแรงนะครับเพราะถ้ามันไม่แข็งแรงแล้วเนี่ยยอดค้าปลีกในอเมริกามันจะพุ่งเป็นบวกติดต่อกัน 6เดือนติดต่อกันได้ยังไงใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะอาจารย์คะที่อาจารย์มองว่าเฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยในช่วงการประชุมที่จะถึงเนี้ยนะคะอย่างนี้
ควรจะนะฮะแต่ว่าเขาจะขึ้นหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะ
ควรจะ ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าเป็นช่วงที่คณะกรรมการ FOMC ของสหรัฐอเมริกาเนี่ย น่าจะหนักใจที่สุดช่วงหนึ่งในการทำงานของเขาในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าโดยเหตุผลความน่าจะขึ้นหรือว่าความควรจะขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันผมว่าในเดือน ในวันที่2 มกราคมนี่นะฮะ
ค่ะ
จะเป็นโอกาสที่เหมาะที่สุด แล้วไม่ใช่ผมพูดเองนะฮะเพราะว่าเราไปดูท่าทีของคณะกรรมการชั้นนำของ
อืม
FOMC หรือว่า ของเฟดเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น Professor Stanley Fischer นะฮะซึ่งเป็นเบอร์2ของเฟดเนี่ยนะฮะเขาเป็นรองประธานเฟดหมายเลข1เนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นอาจารย์ที่มีบารมีสูงมีความรู้เรื่องการเงินอย่างยอดเยี่ยมนะฮะเขาก็พูดท่าทีอย่างชัดเจนเลยว่าไอ้ตัวแปรหลายๆตัวแปรของเศรษฐกิจมหภาคของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีเหตุผลที่เฟดจะเหนี่ยวรั้งการขึ้น Fed Fund Rate ซึ่งมันอยู่ในระดับใกล้ 0% หรือว่า 0% ติดต่อกันมาแล้วเนี่ยร่วม 7 ปี เพราะว่ามันจะมี side effect บ้างถ้ายังคงดำเนินนโยบายดอกเบี้ยแบบ 0% แบบนี้อีกต่อไปนะฮะ
ค่ะ
ครับและข้อสำคัญก็คือเราไปดูกรรมการเฟดคนอื่นๆเนี่ยทั้ง 12 เขตเนี่ยผมว่ากว่าครึ่งนะครับที่เขาเห็นด้วยว่าควรจะมีการปรับขึ้น Fed Fund Rate นะฮะ แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ย นะครับที่เขาลังเลมากเพราะอะไรครับ เพราะแรงกดดันจากนอกประเทศครับไม่ใช่แรงกดดันภายในสหรัฐอเมริกาเอง
ค่ะ
ทำไมจึงเกิดแรงกดดันนอกประเทศครับ เราไปดูท่าทีของผู้อำนวยการใหญ่ IMF ที่ออกมาพูดบอกว่าขณะนี้เศรษฐกิจโลกเนี่ยมันยังไม่ปกติถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยช่วงนี้อาจจะสร้างวิกฤตการณ์ ไม่ได้สร้างวิกฤตการณ์ให้แก่สหรัฐอเมริกานะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะสร้างวิกฤตการณ์ให้แก่ประเทศอื่นนะที่อ่อนแอกว่านะฮะและข้อสำคัญครับเราไปดูท่าทีของ โซนเองหรือว่าทาง EU เองนะฮะ ในดากี้เนี่ยก็ออกมาพูดอยู่เรื่อยๆนะฮะและก็มีการดำเนินการที่สวนกับนโยบายของเฟด
ค่ะ
ทั้งยูโรโซนเองทั้งญี่ปุ่นเองทั้งจีนเองเนี่ยตอนนี้มีแนวโน้มที่จะปรับอัตราดอกเบี้ยลดลงใช่ไหมฮะนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะก็คืออาจฉีดเงินออกมาเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
เพิ่มความเข้มแข็งของ QE เพิ่มมากขึ้นฉะนั้นสิ่งที่เราต้องวิเคราะห์ต่อก็คือว่า สภาวะสวนทางของนโยบายการเงินนะครับ เริ่มใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดกวดขันที่เราเรียกว่าเป็น contractionary monetary policy แต่ว่าบรรดาประเทศอื่นๆที่เป็นประเทศยักษ์ใหญ่มหาอำนาจด้วยกันเนี่ยใช้
ค่ะ
expansionary monetary policy คือใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายลงต่อไปอีก มันจะมีผลยังไงต่อเศรษฐกิจโลกนะฮะอันนี้แหละครับเป็นอันที่เราต้องวิเคราะห์อย่างลุ่มลึกนะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์ ขอบคุณทางอาจารย์สมภพมากนะคะ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะก็สำหรับเรื่องของการประชุมทั้งกนง.แล้วก็ของที่ประชุมเฟดนะคะถึงแม้ว่า เรื่องของอัตราดอกเบี้ยนั้นจะมีการสวนทางแต่แน่นอนว่าจะกระทบต่อภาพรวมของค่าเงินในภูมิภาคแน่นอนนะคะแล้วก็ทางประเทศไทยนั้นกนง.หรือว่าทางธนาคารกลางของประเทศไทยจะต้องมีการแก้ปัญหาเพื่อให้เงินบาทนั้นมีการอ่อนค่าอย่างมีเสถียรภาพมากที่สุดค่ะนี่ก็คือทั้งหมดของรายการข่าวร้อนก่อนเทรดที่ทำให้คุณไม่ตกกระแสการลงทุนนะคะดิฉันสรวณีพรหมเสนและทีมงานต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ